สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ Daddy Lada นะครับมาพร้อมจรวดอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะครับ อีกหนึ่งแบบนะครับที่ร่อนดีและร่อนมันนะฮะ โดย Daddy Lada ให้นิยามมันว่าจรวดเหินเวหานะครับ นี่นะครับ รูปทรงก็ไม่มีอะไรมากครับ รูปทรงเรียบๆง่าย ๆนะครับ แต่ว่าร่อนดีและร่อนมันนะครับ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยพับนะครับ ก็พับตาม Daddy Lada ได้เลยนะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่นะครับใช้กระดาษ เอ สี่ จำนวนหนึ่งแผ่นนะครับ อ่าให้เราพับครึ่งนะครับ ในแนวตั้งนะครับผม ลักษณะนี้นะครับ เล็งขอบเล็งมุมไม่ตรงนะครับ จากนั้นรีดให้เรียบครับ ต่อมานะครับ เราจะพับนะครับ จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ พับลักษณะนี้อีกครั้งหนึ่งครับ รีดกระดาษให้เรียบนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเปิดกระดาษและวางในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับพับด้านบนนะครับ ลงมาหาบริเวณรอยพับตรงกลางนะครับ ให้เสมอพอดีนะครับ จากนั้นรีดให้เรียบแล้วเปิดออกนะครับ ต่อไปนะครับเราจะกลับกระดาษไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ อ่าและสังเกตนะครับเดี๋ยวดาจะจับตรงนี้นะฮะ รอยพับด้านบนนะครับ จากนั้นพับครึ่งลงมานะครับ ให้เสมอกับ รอยพับตรงกลางนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็รีดให้เรียบนะครับ ต่อมานะครับ ก็เปิดออกอีกทีหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เอาด้านบนนี้นะครับ มาเสมอขอบตรงนี้นะฮะอ่าสังเกตดีๆนะครับ ขอบรอยพับที่สองนะครับ ไม่ใช่เสมอตรงกลางนะฮะ อ่า และรีดให้เรียบครับผม อ่าเมื่อได้กระดาษลักษณะนี้นะครับเราก็พับทบลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับพับตรงนี้ทบลงมาเลยนะครับอ่ากระดาษเราจะอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเราจะพับนะครับด้านบนมาหาตรงกลางนะครับปลายด้านบนนะครับ มาเสมอกับขอบตรงกลางนะครับ ทั้งสองข้างนะครับเพื่อเป็น ปลายหัวแหลมนะฮะ นี่นะครับอ่ารูปทรงจรวดแบบนี้เลยนะฮะ อ่าโอเคครับจากนั้นนะครับเราหมุนกระดาษนะครับให้ปลายลงด้านล่างนะฮะ ต่อไปนะครับเราเปิดด้านซ้ายออกนะครับ และสังเกตนะครับเส้นตรงนี้นะครับจะมีเส้นอยู่นะฮะอ่าทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราใช้นิ้วนะครับกดไว้บริเวณปลายนะครับให้เสมอกับเส้นนะครับ เสมอกับขอบรอยพับนั้นนะฮะแล้วเราดึงกระดาษขึ้นมาครับ ให้ขอบทางด้านขวานี้นะครับเสมอกันนะครับอ่า เสมอกับขอบด้านล่างนะครับจากนั้นเรารีดให้เรียบนะครับผม แบบนี้เลยเมื่อรีดเรียบแล้วนะครับต่อไปนะครับ ใช้มือนะครับดันบริเวณด้านข้างขวานะครับ อ่าจับทรงไว้ก่อนนะครับอันนี้เราจะเน้นปลายด้านบนให้แหลมก่อนนะฮะ เล็งปลายด้านบนให้แหลมนะครับอ่ารีดปลายด้านบนให้แหลมเมื่อปลายด้านบนแหลมนะครับเราค่อยรีดไล่ลงมาด้านล่างนะฮะ ย้ำนะครับเราพยายามรีดจากปลายแหลมก่อนนะฮะให้ปลายแหลมก่อน โอเคเมื่อได้ด้านขวาแล้วครับต่อไปด้านซ้ายนะครับเราพับกระดาษกลับเข้ามานะครับ อ่าแล้วเราเปิดดูนะครับมันจะมีขอบบริเวณนี้นะฮะ ให้เราใช้นิ้วกดไว้นะครับให้เสมอขอบนะฮะ จากนั้นนะครับดึงกระดาษลงมาครับเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วเรามาเล็งขอบให้ตรงนะฮะเล็งขอบให้เสมอนะฮะ อ่าแบบนี้เลยนะครับเมื่อขอบตรงขอบเสมอแล้วนะฮะเราก็รีดให้เรียบนะครับ นี่นะครับทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ พอเรียบแล้วนะครับเราก็ใช้นิ้วนะครับดันนะครับมันขึ้นมานะฮะแล้วก็เช่นเดิมครับ เล็งบริเวณปลายด้านบนก่อนนะฮะ ให้ปลายแหลมนะครับ เมื่อปลายแหลมนะครับเรารีดไล่ลงมาเลยครับ อ่า คอยรีดไล่ลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะฮะนี่นะครับ อ่าเมื่อได้กระดาษลักษณะนี้นะครับเราหมุนกระดาษนะครับเอาปลายแหลมขึ้นด้านบนนะฮะจากนั้นเปิดด้านขวาและด้านซ้ายออกครับ นี่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวดาจะใส่เข้าไปด้านในนะครับนี่นะครับ ใส่เข้าไปด้านในแบบนี้เลยนะครับเอาด้านซ้ายทับด้านขวานะครับ ต่อมานะครับเราจะเปิดนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเปิดออกนะฮะ นี่นะครับมันจะเป็นเส้นตรงนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เราเปิดออกนะครับ อืมแล้วก็รีดให้เรียบนะครับผม อ่า นะครับ ข้างๆกระดาษมันก็จะเพเยอะหน่อยนะครับ เราก็พยายามรีดพยายามจัดทรงนะฮะ นี่นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะพับครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ พับครึ่งเหมือนกระดุจรวดนะครับ รุ่นก่อนหน้านั้นเลยนะครับ ตรงกลางก็จะแข็งนิดนึงนะครับ เราก็พยายามจัดทรงนะครับ อ่า ข้อสังเกตนะครับ เราเล็งปีกให้ตรงกันก่อนนะครับ เราพยายามเล็งปีกด้านบนให้เสมอกันก่อนนะครับ แล้วเรารีดแล้วค่อยมารีดด้านล่างนะฮะ นี่นะครับเมื่อปีกด้านบนตรงแล้วนะครับ เราค่อยมารีดขอบด้านล่างนะฮะ นี่นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนั้นนะฮะ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดนะครับ กับปากกานะครับ หรือดินสอนะครับ วัดประมาณสี่เซน ครึ่งนะฮะ สี่เซนครึ่งนะครับ ทำสัญลักษณ์ไว้ฮะ สี่เซนครึ่งนะครับ อ่า จากนั้นวางจรวดในลักษณะนี้นะฮะ วางกระดาษลักษณะนี้ แล้วใช้ไม้บรรทัดนะครับ อ่า เป็นตัวนะครับ เป็นตัววัด เป็นตัวทาบไว้นะครับ นี่นะครับ วัดเฉียงมายันปลายด้าน ด้านหน้านะครับ อ่า นี่เฉียงลักษณะนี้นะครับ แล้วเราเล็งที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับ เราอ่า นี่นะครับ เราพับปีกลงมานะครับ อ่า แล้วใช้นิ้วกดเล็กน้อยครับ เบาๆนะครับ เพื่อทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าเราจะพับลงมาประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ จากนั้นนะครับให้เราพับลงมานี่โดยเล็งด้านปลายก่อนนะครับ ด้านหัวก่อน ให้หัวแหลมก่อนนะฮะ อ่า ส่วนด้านปีกนี้เราประคองไว้ก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งรีดนะฮะ เล็งปลายให้แหลมนะก่อนนะครับ เพราะมันสำคัญที่หัวนะฮะ เมื่อปลายแหลมแล้วนะครับ เราค่อยรีดไล่จากปลายนะครับ อ่า ไล่จากปลายหัวนะฮะ รีดไล่ขึ้นมาครับผม นี่นะครับ อ่า เน้นที่หัวก่อนนะครับ อ่า ได้ฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องวัดแล้วครับ เราพับลงไปให้เสมอกับปีกอีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะ เน้นย้ำก็คือเล็งนะครับ ในส่วนของหัวก่อนนะฮะ เล็งส่วนหัวก่อนนะครับ ส่วนปีกเราประคองไว้ก่อนนะฮะ เมื่อหัวตรงแล้วนะครับ เรารีดส่วนหัวนะครับ จากนั้นก็รีดปีกครับ อ่า แบบนี้นะครับ ต่อมาเรารีดนะครับ เน้นหัวหน่อยครับ เพราะว่าจรวดจะร่อนดีหรือไม่ดีนะครับ สำคัญที่หัวนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวที่ลู่ลมก่อนนะฮะ จากนั้นค่อยเน้นปีกนะครับ ใครมีที่รีดกระดาษนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีที่รีดกระดาษนะครับ ก็ใช้วัสดุที่มีลักษณะมนๆหน่อยนะครับ เอามารีดได้นะฮะ อ่า นี่ Daddy Lada ใช้ปากกาเน้นคำ นะฮะ มารีด โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับจรวดอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ร่อนดีนะฮะ อ่า ร่อนดี ร่อนไกล และก็ร่อนมันแน่นอนนะครับ น่า Daddy Lada ให้นิยามไว้ว่าจรวดเหินเวหานะครับ นี่นะครับ รูปทรงนะครับ basic basic มากๆเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ Daddy Lada ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ